หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
โดนแล้วโอ้ย
นะครับ
อึ๊บ
อุ้ย
ครับไอ้ดุ สวยเลยครับสวย น่าลาบมาก ลูกตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินมาครับ ผมนึกว่าน้าโหน่งหลงทาง
ไม่ต้องนึกหลงจริง
ขอดูบัตรหน่อยครับ
ครับโอ้ยไม่ได้พกบัตรครับ
ไปไป
พกแต่คันเบ็ด
เชิญด้านในครับ
ครับผม
ได้แล้วรอที่ขึ้นรถน้ำเลยเนี่ย
เฮ้ยมาทำไมก่อเลยหลังกระโปรง
ลิ้นการไหม
อะ
ลิ้นการไหม
กันสั้น สวัสดีครับ โอเคมาเจอกันนะครับที่บ้านสร้างนะครับ
ของ tester ใหญ่ของค่ายสายเลงครับ
ครับ มาต้นนะครับ น้าโหน่งครับ เจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ครับ วันนี้ขอเมาก่อน <laughs> นะครับ ทีมงานเดิมนะครับ นักห้องนะครับนาเด่นนะครับนาเด่นอีกคนหนึ่งครับ ครับ
วันนี้สวัสดีครับสี่คนครับ
นะครับ
นครปฐมบางบัวทอง
ครับ ครับ สายนครปฐมบางบัวทองนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวไปเจอกัน พรุ่งนี้เช้า ชมบรรยากาศตอนกลางคืนกันก่อน
เราจะมาถึงได้
นารุน
อย่าดื้อ
ต้องบอกว่าน้าแอมทำไม่ใช่ผม
นารุนขอซื้อ น้าแอมน้าแอม กางเต็นท์กับนารุนนะครับ แอดมินเรา ครับ ดูกันนะฮะหมานปะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมนนนนน
อ๋อนานุ่นครับ โอ้โห หาไปหายังนานุ่น สวัสดีครับ นวัน สวัสดีครับ อุ้ยจากไฟไฟแสงตา ลาทัด สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
โอ้ยตัวกำลังต้มสมแล้วนะ
หลายครับ
นี่ปลาดุกแบบนี้
อ่านวันนะครับ
ปลาดุกแบบนี้เจ็บนะปลาดุกอุ้ย
จ้ะ ปลาดุกมันไม่เจ็บมันตกใจ
สามถังแล้วเห็นไหมเห็นเห็นในถังไหม
ฮะ
สามถังนะ
อะไร
เต็มแล้วครับเต็มแล้ว
ยัง ยังมีเข้านะจริงอะ
จริงจริงจริงเดี๋ยวไปดู
นวันใส่อะไรครับเนี่ย
ไส้เดือนครับไส้เดือน
เหรออืมเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกพี่น้องเราแล้วให้เตรียมไส้เดือน
นาริน นารินสวัสดีครับ
มาอยู่ครับมาอยู่
มามาอยู่ว่ะโอ้ยสวัสดีครับ อากาศ
บอกข้างกับหลูเรื่องจักไปจักไปจักไปโอ้ย
บอกไอ้คนเมาเนาะ
ข้างมาดีกับว่าบอกเขาเนาะ
ปาดคนเมาเนาะก็มาถามสีนี้ว่าดีว่าดีทาง
สวัสดีครับ เมื่อไรเนี่ย
ได้ไปแล้วแต้มนึงเมื่อกี้เนี่ย
ไหน
บอเบิ่งมามาทันเมื่อกี้ปลาดุกตัวซ้ำพี่
ไหน
ปลาดุกปลาดุก
อีลีนี่
แมนครับ
เอาอันนี้เป็นหน้าหรือเป็นข้องนี่
ฮะ
มันเป็นมันเป็นคลองส่งน้ำ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้เนี่ยลงปลาไหลมาแล้วเนี่ยปลาไหล
โอ้ย น่ารัก ปะแนกปะเต็กตึงป่ะ พ่ออะไรวะเนี่ย ได้หลายก็มู ครับผมบรรยากาศตอนกลางคืนนะฮะ meeting มันสร้าง โดยนวันนะครับนวันเป็นคนเจ้าภาพ
เพลงฟังว่าโอ้ยธรรมดา
บรรยากาศ อ้าวน้ากุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้าวมายัง
อ๋อยังครับ
นาเลยต้มเป็ดลาบเป็ด
อ๋อไม่เป็นไรครับ
รออยู่
นะครับมาบ้านฮะ
ทหารกลางเต็นท์อยู่ ลาบเป็ดต้มเป็ดลาบเป็ดต้มเป็ด
บรรยากาศครับอากาศนะฮะ บรรยากาศสายบรรเลงแล้วนะครับ
จัดเลย
ใส่เบ็ดนี่ปลาใส่เบ็ดเจ้าเบิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยปลาใส่เบ็ดนี่แม่
ปลา
เอ้ยพวกนี้
ใส่เบ็ดดีๆนี่
ใส่เบ็ดปลาใส่เบ็ดเนี่ย
นั่นเลยเนี่ย
ปลาใส่เบ็ดล้วนๆเลย
แต่ว่าเอาไม่ได้ตกบ่
บ่ปลาได้ตัวกันปลาใส่เบ็ด
ว่า
มีแต่ใส่เบ็ดเนี่ยมีแต่ปลาใส่
ใส่งามๆเลย ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ
เอ้ยพวกนี้คนน่ะ
เอ้ยมาดูเว้ยตัวใหญ่ ยอดสุดยอด รางวัลครับ อะไรครับ ย่าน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  ครับ
มาลักเอ้ยเบิ่งเด้อนับนับเจ็ดแล้ว
เอาไปมาเนี่ย
นักกุ้งนะครับ นักกุ้งทำอะไรครับ
เดี๋ยวกางเต็นท์สักนิดนึงครับ
ปลาไหลนะครับปลาไหล
อ๋อเป็นพันหญ้าเหรอครับ
อืม
นี่แต่แบบที่พานแต่ทั้งผม
อืมครับ
ร้อนบ่ร้อนไหมเงี้ยหมูมีเงี้ยมือแต่ไหมเองได้หรอหมูเด้เนื้อหมูเขาเลยเนื้อหมูไหม
ที่อยู่ไหนจอไว้ครับ
มามา โอ้ยนี่แหละครับ
โอ้มันยังเต้าบ่น่ะ
ไปเลย เอาอีหลี เดี๋ยวนะ เกี่ยวข้างครับ ม้วนม้วนขึ้นมาต้นจากนี่แหละ
ได้คือเอา นี่นะมาตรฐาน
อ่า ไอ้นะครับ
อ่า
โอ้ยคนเลี้ยวไปเห็นเจ้า
มาตรฐานมาตร
มาตรฐานมาตรฐานครับ
เอาป้ายังเอาอยู่เนาะ
สุดยอด อันนี้เขาเอ็นยัง
อันนี้กบ
อันนี้
อันนี้งานกบเขียว
อันนี้เขียนยัง
ไอ้ที่
อันนี้เขียนยัง
เขียนสายบรรเลงครับ
อันนี้เจ้ากรรมอยู่ไหม
เขียนสายบรรเลงครับ
เหมือนเลยตัวเขียวด้วยนะเนี่ย
เขียนสายบรรเลง
น่ารักครับ
เอาดูกินครับดูครับฟาวไหมครับอย่างนี้ฟาวไหมครับ
โอ้โห
นี่ครับดูมันกินครับมันกินยังไงครับ
โอ้ย
ฮะ ก็เพื่อนป่าฉลาดแล้วนี่เนาะ
เอาน้ำวันเอาปล่อยด้วยนี่
บางที่กันเนี่ยใส่เบียน แล้วแล้วตึงตึงตึงเสร็จแล้ว
เมื่อกี้ครับเอาไฟขอไฟนะครับ
จัดให้ครับจัดให้ครับ
โอ้ย
ม้วนแล้วครับม้วนแล้วครับ
โดนแล้ว
นะครับ
อึ๊บ
อุ้ย
ครับไอ้ดู
ไอ้ดุก
ไอ้ดู
สวยครับ
นักกี้จัดให้
ดุกมาแล้วครับ
ดูคันครับดูคันครับ เอส สี่ ครับ เอส สี่ ดูคันครับ เอส สี่ นะครับ
เวทเท่าไหร่ครับเวทเท่าไหร่
เอสเอ่อสิบยี่สิบครับ
ขนาดสิบยี่สิบนะครับเนี่ย
ส่งสายครึ่งชั่วโมงครับ สวยเลยครับสวย น่าลาบมากเหลือง
เหลืองอุ้ยหลุยโอ้ยดูหนวด
เอาไปไหนแล้วหนุนกระโดดเข้าไปโน่นแล้ว ไปก็แล้ว
น้อยกำลังเกี่ยวเบ็ด
กำลังกระดุกกระดุกกระดุก
ไป น้ำเขาสาลา อย่าหัวซาเมื่อเจ้าเลือกทางข้างเลย บ่ต้องเอ่ยเหตุผลไอ้บ่อยากฟังให้เจ้าเดินก้าวย่างเคียงข้างกับเขาไป
เริ่มแผนการอันชั่วร้ายอีกแล้ว ใช่เปล่า
เหมาะเจาะทีเดียว คนกำลังหลับสบายเลย ลูกตัว ลูกเดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวยุงกัดลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวยุงกัด เดี๋ยวยุงกัด เดี๋ยวยุงกัด
เป็นห่วง
เดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวยุงกัด
มีตำนาน อย่างเดียวเลย หญิงสาว รูปงามนางหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง
ทางออกไปทางองครักษ์ไปทางของที่สองที่สาม
ดีเลยงานหน่อย
แต่แต่จริงมันก็มีมันมีแยกให้ตัดเข้ากองที่บกเหมือนกันนะแต่มันใช้เวลานานกว่า
ทะเล
ก็เลยเอา
สวัสดีนะครับ เจอกัน วันนี้ก็จะลุยกันนะครับ
ตัวแล้ว
ตัวนะครับ ก็มานอนตามมานอนมาต้นนะครับ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ครับ น้านนท์ก็เตรียมพร้อมแล้วครับ ครับ ครับ เจอกันนะครับ ไม่นานมีคนแห้ว แต่ก็ไม่แน่นะ
ก็ไม่แน่ครับ อุ้ยอะไรอะ ปลาหมอปลาหมอเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะเพิ่งนะ อ่า ปลาหมอครับ มาเริ่มเลย อะ
มันจะไม่รอดแล้วผมเปิดมาขึ้นนะ
แต่กุ้งต้องออกนี่แหละนะโจ้เส้นสั่นแน่
เส้นสั่นแน่วะ
ลองท้องกันก่อนนะครับ ค่อยออกมา ฟ้องฟ้อง รอดแฮว คอยรอดแล้ว
ไปนะครับ
ครับผม
ไปเอา
ยังไม่จบ ผมก็สาม
ผมก็ยังสามอยู่เลย
ฮะ ปลารวมวันนี้นะครับโอ้ยเกือบร้อย
มีกระสงด้วย
โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ปลารวมวันนี้นะครับ
เบาเบาอยู่เนี่ย
ขนาดแตก เฮ้ยเบา เอาที่เบายังมีตัวดิ้น
มันมันมีน้ำไง
รวมปลานะคะ
ผมมาในแนวตากล้องนะครับผมไม่ได้มาตกปลา เอาตัวไว้ก่อน
ห้า ห้าเอาอีกแล้วหวยแล้วหวย
สองห้าอีกแล้ว
เพิ่งตื่น
เต็มหน้าเลยเนี่ย ตอนนี้เต็มหน้าเลยเนี่ย
เอาเหลือหัวหน้า
สิ้นปีของสายบรรเลงนะคะ
นักกุ้งกับนักกี้ยังไม่มาเลย
เดือนธันวา
นะปล่อยนิ่งแล้วนิ่งแล้วนะปอ
ไม่เป็นไรครับเราเดี๋ยวเราเอาเลยครับผมผม เดี๋ยวเรา สรุปแต้มกันดีกว่ามั้ง
มาดูขึ้น
ครับ ครับ วันนี้ก็จบทริปเตรียมกลับบ้านกันแล้วครับ วันนี้เรารอดแห้วกันทั้งทีมนะครับ ครับแล้วทูลแชมป์ปลารวม
ไม่รอดเลยครับ
ครับ เจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไม่นามตากล้องครับ ไม่เกี่ยว
แฮว เต็มเต็ม